สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำมื้อเช้าสำหรับคนที่เร่งรีบแล้วก็ชอบในการรักสุขภาพแล้วก็ลดความอ้วนนะคะแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญตามมาดูกันเลยว่าจะเป็นอะไร โอเคเรามาเริ่มกันเลยเริ่มต้นที่ข้าวโอ๊ตนะคะข้าวโอ๊ตถือเป็น superfood เลย เป็นอาหารที่ถือว่าอยู่ท้องแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ลดความอ้วนมากๆเพราะว่าจะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็มีไฟเบอร์สูงมากที่สำคัญอิ่มท้องอยู่นานทั้งวันแน่นอน มาต่อกันที่เมล็ดเชียหรือเมล็ดเจียนั่นเองนะคะแล้วแต่คนจะเรียกอันนี้ก็ถือว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์สูงมากเช่นกันนะคะมีไขมันชนิดดีโอเมก้า3โอเมก้า6แล้วก็มีโปรตีนแคลเซียมอยู่ในนั้นด้วยครบแล้ว มาต่อกันที่เมล็ด flax นะคะอันนี้ก็คือเป็นเมล็ด flax สีทองถือว่าเป็น superfood เช่นเดียวกันนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากแล้วก็มีโอเมก้า3ไขมันดีครบคุณประโยชน์แน่นอน ต่อไปนะคะนี่คือ hemp seed นะคะหรือว่าบางคนก็เรียกว่ากัญชงนะ ก็คือสาย healthy สาย clean นี้ต้องรู้จักแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ เป็นตัวช่วยที่ดีในการลดน้ำหนักเลยแหละ ไปนะคะเป็นเก๋ากี้นะคะสรรพคุณเยอะมากช่วยในการลดน้ำหนักบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณต่างๆคราวนี้นะคะก็ใส่รสชาติที่เราชอบนี่แล้วก็เลือกที่จะใส่ชาเขียวไปเลย ชอบมากชาเขียวก็ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นรสกาแฟนะคะสำหรับคอกาแฟแต่อันนี้เราเลือกเป็นอันที่แบบไม่มีคาเฟอีนเนาะ สาย dark ต้องมาอันนี้ก็เป็นโกโก้นะแบบชนิดเข้มข้นจะได้แบบไม่มีน้ำตาล ต่อไปก็เป็นรสวานิลาถ้าใครชอบรสชาติอื่นๆนะคะก็จะปรุงได้ตามใจชอบเลย ต่อไปก็เติมนมนะคะอันนี้ก็เลือกเป็นนมถั่วเหลืองเขย่านิดนึง ก็ใส่ปริมาณตามใจชอบนะใครชอบข้นมากก็ใส่นิดหน่อยใครชอบ เหลวๆหน่อยก็ใส่เยอะๆเพราะว่า malaysia เนี่ยจะช่วยให้มันพองตัวนะคะ ต่อไปก็คนให้เข้ากันเนาะแต่ละ รสชาติถ้าใครมีรสชาติที่ตัวเองชื่นชอบอยู่แล้วนะคะก็สามารถปรับเปลี่ยนเอาไปใช้ได้เลยหรือว่าแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะใส่ ผลไม้ที่เราชื่นชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยเบอร์รี่ เสาวรสหรือว่าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวใครชอบหวานก็ใส่หวานเราจะทิ้งไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าก็นำเอามาออกมากินได้เลย อร่อยง่ายมีประโยชน์ อันนี้เราก็จะหั่นกล้วย ใส่เข้าไปเนาะ กล้วยนี่ก็จะช่วยเรื่องความหวานนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย กล้วยนี่กินกับอะไรก็อร่อย ทำเป็นสมูทตี้ก็อร่อย หรือว่าเอามาใส่ในพุดดิ้งแบบนี้ก็คืออร่อยมาก
Oops.
ลูกเกดนะคะ พอดีในตู้มีลูกเกดก็เลยเอามาโรยๆนิดนึง ถ้าใครมีถั่ว หรือว่า ใครมีเมล็ดพืชอะไรก็เอามาใส่ได้เนาะ โรยหน้าตามใจชอบเลย ปิดฝาทิ้งไว้ในตู้เย็น1คืน พรุ่งนี้เช้าได้กินแน่นอน ง่ายไหมล่ะ